แล้วกันเดี๋ยวให้น้องจะได้ถือมา
อ่ะ เสี่ยเล่นะครับผมนะฮะเจ้าของเต็นท์รถมังกรว่าไงฮะ
โอเค
เออท่านจะมี
บอสโจบอกว่าขอคลายตะขาบ
อืม
ให้เสียสักหนึ่งคำถามถูกต้องอ๋อยังขอโทษค่ะ
ถามว่า ใครอยากดูอีกรอบหนึ่งยกมือขึ้น
โอ้โห
<laughs> ยังไงดีคะ
เดี๋ยวนะน้องโอลิปิดปากเรื่องนี้เห็นคนแรก
เออ
โอเคขอเสียงปรบมือผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ
สวย
เหลือโปสเตอร์อีก3ใบที่เป็นโปสเตอร์สติกเกอร์ด้วย
ไหนคนไหนนะครับออกจากตัวนี้อีกคนไหนอาจจะกลับมาดูอีกครั้งยกมือหน่อยครับ
ให้น้องเสื้อม่วงด้วยได้ไหมยกไวมากเลยอ่ะ
ให้เด็กมาเสื้อม่วงให้เด็ก
เอามาจ้ะมาเลยจ้ะ
มาลูกมา
โปสเตอร์ เหลือโปสเตอร์อีก2ใบ
เพราะว่าเสื้อนี่น้องเขาใส่พอดีเลยนะ XL นะครับ
อุ้ยมันมีแฟนคลับน้องอุ๋งอิงด้วย
เบอร์ M มาลูกมา
ชอบฉากไหนลูก โอเค โอเค
ถามเลยบ่ค่ะ
เหลืออีก2โปสเตอร์ค่ะ
อันดูสิถามว่า ในภาพยนตร์พ่อโจถือโทรศัพท์จักเครื่องค่ะ
กี่เครื่องกี่เครื่องมือใหญ่ด้วยได้ไหม <laughs> 2เครื่องถูกไหม
แต่หนูก็บ่ฮู้ว่าเราถือจักเครื่อง
สรุปจะเครื่อง
จักเครื่องค่ะเดี๋ยวให้เจ้าตัวเฉลยดีกว่า
สองเครื่อง
สีอะไรได้ไหมสีอะไร2เครื่องเยอะมาก
สองเครื่องโอเค
โอเค อีกหนึ่งใบสุดท้ายค่ะ
อีกหนึ่งใบสุดท้ายครับ
โปสเตอร์นะครับเชิญ
คนที่นั่งแถว G มีบอ G
อุ้ย เลข
G9 ครับ
อยู่ไหมคะ ขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดี G9 ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้โชคดีทั้ง8ท่านนะคะได้ถ่ายรูปรวมกับนักแสดงเนาะเดี๋ยวให้ผู้โชคดีอยู่ด้านหน้านะคะแล้วอาจจะย่อเข่าลงนิดนึงนะคะ อยู่ด้านหน้าเลย เดี๋ยวให้ทีมงานจัดที่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะคะถ่ายรูปร่วมกันอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะแล้วก็มีกิจกรรมด้านหน้าด้วยนะคะบนเวทีด้วยมีของที่ระลึกมาแจกให้อีกนะคะ เอาล่ะ1 2 3สวยมากขอเสียงปรบมือผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ผู้โชคดีกลับไปนั่งที่นะคะก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมีเวลานะคะบริเวณด้านนอกให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกันนะคะกับนักแสดงตัวต่อตัวแน่นอนนะคะเอา
ไม่เป็นไรจ้ะ
โอเคฝากทีมงานจัดที่ให้นิดนึงนะคะ ได้ไหมจ๊ะ โอเค เดี๋ยวพี่เสื้อขาวหน้าบนมือเฮ่ค้างไว้สวยๆนะคะ เป็นรูปแรกก่อนนะ นับ หนึ่งสองสาม สวยมากค้างไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาลง ยอดเยี่ยมได้ไหมคะด้านหน้าเรียบร้อย รูปสุดท้ายแล้วค่ะนะคะมาสร้างความทรงจำดีๆไปด้วยกันกับคายอ้อมุ่งสู่ 30 ล้าน อยากจะให้ทุกคนเปิดแฟลชทะเลดาว เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงจากภาพยนตร์และทีมงานทุกคน รูปจะออกมาสวยมากทุกคนสามารถไป save รูปได้นะคะในเพจ Facebook M Studio หรือว่านะคะจะเป็นเพจ Major Group แล้วก็เพจของนักแสดงต่างๆด้วยเปิดแฟลชอย่างนี้เลยแล้วชูขึ้นสูงๆ
เปิดแฟลชทุกคนนะครับขอความร่วมมือนะครับเปิดแฟลชได้เลยนะครับ
สวยมากเลย
ทุกคนนะครับทุกคนนะครับ
โอเค ด้านนั้นด้านนั้น ตรงกลางตรงกลางสวยมากทุกคนสวยมากเลย โอเค
นะครับยกนะฮะยก
ช็อตสุดท้ายด้านในโรงภาพยนตร์นะคะ พี่ใหม่นับให้หนึ่งสองสามทุกคนพูดพร้อมกันว่าคายอ้อมุ่งสู่ 30 ล้าน เย้ โอเคไหมพร้อมนะ ขอแบบว่าเสียงดังฟังชัดนะคะหนึ่งสองสาม ให้อีกที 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 ให้อีกทีนะหนึ่งสองสาม เย้นะคนนี้ โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกบนเวทีต่อเนาะ
ใช่แล้วนะขอบคุณทุกท่านมากๆเลย
ครับ
เดี๋ยวให้ทุกคนขึ้นออกไปด้านบนเลยนะคะ ด้านล่างยังออกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานไปพักแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าจะต้องเตรียมตัวขึ้นเวทีด้านนอกนะคะ เดี๋ยวด้านนอกเราจะมีเวลาให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกับนักแสดงอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้บริเวณทางออกคือด้านบนนะคะ บริเวณทางออกคือด้านบนนะคะทั้งสองข้างเลย ซ้ายและขวานะคะ ด้านล่างจะออกไม่ได้นะคะ ด้านล่างจะออกไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะมีเวลาให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปกันกับนักแสดงนะคะหลังจากจบเวทีด้านนอกนะคะเราจะมีเวลาให้ทุกท่านเลย ได้ถ่ายรูปกับนักแสดงด้วย โอเค ขอบคุณมากเลยขึ้นร่วมกันกับนักแสดงนะคะเราจะมีเวลาให้อยู่ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมสนุกนะคะกับกิจกรรม Major Star Roadshow ของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจข่าวสารต่างๆนะคะว่าเราจะมีภาพยนตร์เรื่องไหนนะคะให้คุณได้ติดตามอีก แล้วก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะสามารถติดตามได้เลยที่ Major Group นะคะทุกสื่อโซเชียลเลย รวมถึง M Studio ด้วย แล้วก็รวมไปถึงคายอ้อนะคะกับเพจนักแสดงต่างๆ ก็สามารถเข้าไปเรียกได้ว่ากดไลค์นะคะแล้วก็รีวิวกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันได้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ
เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยไป สู้ลูกเดียวอุ้งอิงเธอน่ะ
โอ้ย น้องอิง
แม่จะกลับก่อนแม่กลับก่อนเลยก็ได้เพื่อนไม่ถึงเย็น
นั่นนะ
มันเล่นอะไร
เพื่อนไม่ได้มันจะให้ไปรับเอง
จะไปรับยังไงไอ้จะขี่อะไรไปรับ
เพื่อนไอ้มันจะเรียกรถมานี่
แล้ววันนี้เราซ้อม
อย่าว่าเด้อออกไปจะมีเซอร์ไพรส์
ไม่อาจจะแค่เพื่อนมาส่งหาแม่พี่เจ
อย่าบอกนะว่าสาวอุดรได้เซอร์ไพรส์
มีผีด้วยไหม
เอ๊ะ นี่อันนี้ไม่ได้กดบอก ให้เพื่อนเดินลงก่อนให้เพื่อนลงก่อนให้เพื่อนลงก่อนลอง ข้างๆมันจะมีอันนี้ ลอง เห็นผีอยู่ข้างๆบันได
ถ่ายรูปกับผีกันตอนนี้ น่ากลัวมากเลยครับ
เอาแล้ว
แลนไซนะเอาแลนไซนะ บอกแล้ว อยู่นิ่งไม่ได้
เออ นิ่งไม่ได้นิ่งไม่ได้
นิ่งไม่ได้ไม่ต้องจัด
เอาไปเลยค่ะ
มาหมดแล้วข้างนอก ผมจัดอยู่ข้างนอกรถ
จาดว่างหันนะ
ไปจ่ายจากข้างหลังไหม ไม่เขาต้องหันหน้าเขาหาเวทีใช่ไหมเราไปด้านหลังเขาแล้วก็ว้ายไปข้างหลังอะนะ
มันต้องลง
ไปจ่ายจากข้างหลัง
ไม่มันมีโรงไหนฉายอยู่ล่ะวิ่ง
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้สักหนึ่งก่อนนะคะขอบคุณค่ะ